โอเคเพื่อนครับก็ขอสลาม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 เอ้ย สลามเอ้ยมาแอนเดปะไซเวนสลามครับแล้วขอสลามมัวไรกุ้มทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่เอลิเช่นเคยนะครับในช่องของเฮลิซูสแลนด์จ็อบแล้วลาวนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ โอเคสาวถ้ำครับเพื่อนครับ Attack Treasures of Attack นะครับ สาวถ้ำ PG นะ โอเคหันวานแบบนี้ขอจัดก่อน <gasps> ยีวาน บาอย่าบา โอเคมาเพื่อน สาวถ้ำ สาวถ้ำไง จะใครล่ะ เล่นบ่อยไม่ได้นะครับสาวถ้ำนานๆค่อยแวะเข้ามาสักทีนะ เขียวหนึ่ง นิ่งไปเพื่อน นิ่งจุงเลย ลูกเจเต็มสวย อุ๊ย ยั่วยั่วนะ งานยั่วนะ ไอ้ที่เฮียกดก่อนเนี่ยก็หวังว่ามันจะได้ของฟรีนะครับ เพราะสาวถ้ำนี้ ซื้อฟรีทีไรแล้วแม่งไม่ค่อยรอดครับ รอดยาก มีลูกเกเกด้านบนผับผวางยังไงอะไรต่อ มึงคอมโบหน่อยเลย ดอกเดียวหายดอกเดียวหายไอสัตว์ ใจคอไม่ค่อยดีนะเพื่อน ผับผวางลูก11เพื่อนผับผวางยังไงเพื่อน เพื่อนกันนี้ เพื่อนกันมันตายหา10แถว2อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวนะ สองตัว เขียวสองมีไหม ยังไงอะไรต่อ มันจะมาไหมเนี่ย ลูกเจแตกเป็นวายแล้ว ผับผวาง โอ้โห แต่ละดอก เหนื่อยกู เคไป หรือว่ากูต้อง กดซื้อแล้วเหรอ อยากเจอของฟรีมากกว่าวะ แล้วเฮียคิดว่ามันมาได้นะ เพราะว่าเวลาเอาตัวรอดจากสาวถ้ำนี้ส่วนใหญ่จะรอดจากของฟรีนะครับ ซื้อ free spin ไม่ค่อยตอบโจทย์ว่ะ หวังว่าจะเจอดอกนอกสวยๆนะ ลูกเจร้ายๆต่อ ชมพูมีไหม สว่างจ้า เขียวหนึ่งมา โอ้ทำไมมันเงียบขนาดนี้วะ โอ้โห โอ้ยตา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 ยน้ำเงินหนึ่ง น้ำเงินหลายๆหนึ่ง แค่นั้นแหละ ยีนมยีนมยีนม นมนมยันแบบนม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  บินต่อไม่หรอนะ ดีๆนะเพื่อนเบ็ด400นะเว้ย อย่าทะลึ่งตึงตัง ลูกคิวเปลี่ยนเป็น อย่า ลูกเคสวย ยังไงอะไรต่อไอซ์ไอซ์ scatter หนึ่งตัวดึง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 ไม่ลงดึงต่อไม่รอแล้วนะดึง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 ลงเธอเพื่อนมาลงมาดึงดึงดึงไม่ดึงต่อไม่รอนะดึงดึงมาดึงลงเธอเพื่อนเลยเพื่อนเพื่อนอะไรมาเหยียดแม่ไม่ลง โอ้โหอะไรวะ เซ็งเลยวะลูกเจด้านบนผับผวางลูกซิมหนึ่งร้ายๆมา โอ้โถ ทำไมแต่ละดอกกระจอกแบบนี้วะลูกเคสวย เขียวแตกมันวาย วายวายนี่มันบะเทืองนี่วะติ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 วติติว เหยียดแม่เอาไปก่อนหนึ่งซิงเกิลเอาไปก่อนหนึ่งซิงเกิลเยี่ยหนึ่งซิงเกิล เจอกับกูไม่มึงไม่มึงก็กูยัดแม่บ้ากันไปข้างกูบอกเลย บ้ายัดแม่บ้าคาดอุล สามหมุนขอสักดอกสวยๆอย่าว่าหมดดิ ลูกเคเขียว เอ้ยเจแตกเป็นวายเขียวหนึ่งเต็มระบบ พับผวาง อย่าไปไอ้เบลอกูไป สุดท้ายสักดอก ร้ายๆไป ลูกเจพอขอลูกเจ ไม่มาว่ะ โอเค แยกทาง น้ำแตกแล้วแยกทางได้เลยครับ จบแล้วมันจบแล้วครับนาย ไม่ต่อแล้วครับ มีอะไรแถมไหม แถมมีไหม ไม่มีว่ะงั้นก็ อุ๊ย หรือว่าขำๆสักดอกหนึ่งเอาไหม จัดให้ดู สักดอกหนึ่งก็ได้ โอเคขออีกสักเปิด เอาเป็นว่าเปิดนี้เปิดเดียวนะ จะได้หรือได้หรือต้องได้ต้องได้เท่านั้นห้ามไม่ได้ ต้องได้เท่านั้น คือจะบอกว่าได้ไม่ได้ก็จะเลิกนะครับ แต่ต้องได้นะ ต้องได้นะเพื่อน ลูกคิวร้ายๆเกเก2มีไหมเกเกไม่มี เอเบาๆม่วงหนึ่งไม่ลง เน่าแล้วกูแลทรงเน่า เฮ้ยเดี๋ยวนะลูกเคแตกมันวายแดงหนึ่งลงให้กูไหมล่ะแดงมาด้วยกูบอกอยู่นี้ปับผาหวางน้ำเงินเขียวไอซ์พับไอซ์พับไอซ์ไอซ์ <laughs> มึงมาดิ ไอซ์ไอซ์ สองหมุน สุดท้าย แล้วก็จบไปเลิกจริงๆแล้ว เอ้ย ต้องแบบนี้สิวะ ปากบอกว่าเลิก เขียวสอง ผับผาวางมันยั่วอีกแล้วว่ะมันยั่วลิ้นอีกแล้วว่ะ นั่นมันเอานมมายั่วกูอีกแล้วว่ะ ไป ต่อเกมอื่นกันดีกว่านะครับอ่ะ พอแล้วนะครับ สาวถ้ำสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe อ๋อเดี๋ยวมีเกม มาจองเวด้วยเนาะที่เพื่อนๆ request มาไม่ได้เห็นเฮียเล่นนานแล้วใช่ไหม นะครับเดี๋ยวมาจองเวเนี่ยเดี๋ยวเอาไปลงที่ ทาง X แล้วกันนะครับช่อง X เนาะใครอยากดูก็ไปดูได้ใน X นะ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพื่อนๆก่อน ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียด้วยนะเจอกันใหม่ครับเพื่อนครับคลิปต่อไปทาง X เด้อไปแล้วเพื่อนครับบายจุ๊บ